สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าอยากเก่งขึ้น อยากพัฒนาตัวเอง แต่ยังหาทางเริ่มไม่เจอหรือเริ่มไปแล้วแต่ไปไม่สุด วันนี้เราอยากชวนคุณมาฟังกันแบบสบายๆ แบบที่ไม่ได้เน้นวิชาการหรือทฤษฎีเยอะ แต่เป็นแนวคิดง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน พูดกันตรงๆ แบบเพื่อนคุยกับเพื่อน หรือพี่เล่าน้องฟัง ไม่ต้องรีบเข้าเส้นชัย แค่เดินทุกๆวัน เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยเอง บางครั้งคำว่าเก่ง มันดูไกลเกินไป แต่ถ้ามองให้เล็กลงเป็นเก่งขึ้นกว่าวันก่อน มันจะกลายเป็นอะไรที่จับต้องได้และทำได้ทันที เราไม่ต้องแข่งกับใครเลย ขอแค่แข่งกับตัวเอง เป้าหมายไม่ต้องใหญ่ขอแค่ชัดเจน และที่สำคัญคือต้องทำซ้ำทุกวัน เพราะความเปลี่ยนแปลงจริงๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาทีเดียว แต่มันค่อยๆก่อตัวขึ้นมา ทุกๆวันในวันที่เราไม่ยอมแพ้ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการให้เวลากับตัวเอง ไม่ต้องรีบตื่นตอนเช้ามากนัก แค่ตรงเวลา ก่อนที่จะจับมือถือมาเล่น ให้ลองนั่งเงียบๆ กับใจของตัวเอง สัก10 นาที คิดว่าเมื่อวานเป็นยังไง วันนี้จะทำอะไร มันไม่ใช่การบังคับใจ แต่เป็นการคุยกับตัวเอง ถ้าเราเข้าใจได้ตั้งแต่เช้า วันทั้งวันก็ทำงานได้เบาสบาย ความสงบตอนเช้า คือพลังลับของคนที่ไปได้ไกล ฝึกให้ชิน เดี๋ยวมันก็จะกลับกลายมาเป็นธรรมชาติเอง ให้สมองได้รับรู้สิ่งดีๆ เรื่องราวใหม่ๆ ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะอ่านบทความ ฟังพอดแคสต์หรือดูคลิปสั้นๆ แค่วันละ10 นาทีก็ถือว่าป้อนข้อมูลดีๆ เข้าไปแล้ว เราไม่รู้หรอกว่า เมื่อไหร่มันจะงอกออกมาเป็นไอเดีย แต่เชื่อเถอะว่าสมองที่ได้รับเรื่องราวดีๆ ในทุกๆวันมันไม่ทรยศเรา ไม่ต้องเรียนอะไรใหญ่โต แค่ตั้งใจฟังในเวลาที่ควรฟัง ให้มันซึมซับแล้วเอาไปต่อยอดในชีวิตจริง นี่แหละวิธีง่ายๆ ที่คนพัฒนาเขาทำกัน หลายคนอยากเก่งขึ้น แต่ไม่กล้าลงมือทำ กลัวผิด กลัวล้ม กลัวไม่ดีพอ แต่ขอถามตรงๆว่าถ้ายังไม่ลงมือ แล้วจะรู้ได้ไง เรื่องใหญ่ๆ เริ่มจากเรื่องเล็กๆเสมอ ซ้อมพูดคนเดียวก่อนซ้อมบนเวที เขียนโพสต์สั้นๆ ก่อนจะเขียนบทความยาว อย่ารอให้พร้อม เพราะเราจะไม่มีวันพร้อม ลงมือก่อนค่อยเก่งทีหลังก็ได้ ถ้าวันไหนรู้สึกไม่มีแรง ก็ทำเท่าที่ทำได้ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องโทษตัวเอง พัฒนาไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำดีที่สุดทุกวัน แต่คือการไม่หยุดเดินแม้จะช้ากว่าเมื่อวาน บางวันเดินเร็ว บางวันเดินช้า แต่อย่าเดินถอย แค่ขยับก็ยังดีกว่าหยุดนิ่ง เราเหนื่อยได้ท้อได้ แต่ห้ามทิ้งฝันตัวเอง ความสม่ำเสมอชนะพรสวรรค์เสมอ ลองตั้งเป้าเล็กๆ แค่วันละหนึ่งอย่าง อาจจะเป็นอ่านหนังสือ5 หน้า หรือออกกำลังกาย10 นาที มันไม่ต้องยิ่งใหญ่แต่มันต้องชัดเจน เป้าเล็กแค่ไหนก็มีค่า ถ้าเราทำมันสำเร็จ แล้วอย่าลืมชื่นชมตัวเองตอนทำได้ เพราะการให้กำลังใจตัวเองคือพลังงานสำคัญ เก่งได้โดยไม่ต้องรอให้ใครมารับรอง เลือกอยู่กับคนที่พูดแล้วอยากลุกขึ้นมาทำอะไร คนที่ไม่เย้ยไม่ดูถูก ไม่ประชดเวลาเราพยายาม บางทีแค่มีคนดีๆ มาอยู่ใกล้ๆ ชีวิตก็เปลี่ยนได้ ถ้าหาไม่ได้ในชีวิตจริงก็หาในโลกออนไลน์ ฟังคลิปแรงบันดาลใจ ฟังคนเก่งๆที่มาแบ่งปัน พลังบวกมันส่งต่อได้ แม้ไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆ เราเลือกไม่ได้ว่าใครอยู่รอบตัว แต่เราเลือกได้ว่าจะให้ใครอยู่ในหัวใจ ให้เวลากับสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เร่งรีบ ในแต่ละวันจะมีสิ่งที่ดูดพลังเราเยอะมาก ทั้งแชท ทั้งการแจ้งเตือน ทั้งข่าวสารที่ไม่นำพาไปไหน ถ้าไม่เลือกจัดลำดับเอง ชีวิตจะวนอยู่กับของไร้ประโยชน์ ลองถามตัวเองก่อนหยิบมือถือว่านี่จำเป็นจริงไหม จัดเวลาดูโซเชียล ดูข่าวดูคอนเทนต์ แล้วกันเวลาสำหรับตัวเองไว้แบบที่ชัดเจน เวลาเราให้ใครไปแล้วเอากลับคืนไม่ได้ ความผิดพลาดไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่ดีที่สุด ใครไม่เคยพลาด คือคนที่ยังไม่เคยลอง คนที่กลัวพลาดมากไป จะไม่กล้าก้าวข้ามผ่าน เวลาพลาด ไม่ต้องโทษ ไม่ต้องหาข้ออ้าง แค่ยอมรับมัน แล้วถามตัวเองว่าเรียนรู้อะไรได้บ้าง ทุกความล้มคือแผลที่มีค่า ถ้าเราไม่ปล่อยให้มันเปล่า บางครั้งแค่เรายังกล้าลุกขึ้น ก็ถือว่าชนะแล้ว ไม่ต้องสมบูรณ์ ขอแค่จริงใจกับตัวเอง จดบันทึกสิ่งที่เรียนรู้ในแต่ละวัน เขียนลงสมุดหรือโน้ตในมือถือก็ได้ บางครั้งเราเข้าใจตอนนั้น แต่ลืมตอนต้องใช้ การจดคือการย้ำว่าฉันใส่ใจสิ่งนี้ มันไม่ใช่แค่การเก็บข้อมูล แต่คือการเคารพการเรียนรู้ เราจะจำได้ดีขึ้นเมื่อเขียนด้วยมือตัวเอง ยิ่งเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นคลังสมองส่วนตัว เหมือนมีตัวช่วยที่เตือนเราว่า เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว อย่าลืมหัวเราะให้ชีวิตบ้าง การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องซีเรียสจนลืมหายใจ อย่าคิดว่าต้องเครียดถึงจะเรียกว่าเอาจริง บางทีหัวเราะกับความเฟลของตัวเอง หรือมองย้อนแล้วยิ้มให้กับความงงงวยในอดีต มันก็เป็นพลังงานที่ดีได้เหมือนกัน คนที่พัฒนาได้เร็ว มักเป็นคนที่อารมณ์ดี ไม่ใช่เพราะชีวิตง่าย แต่เพราะเขายิ้มได้ แม้ในวันที่มันยาก ลองถามตัวเองวันละครั้งว่า ฉันยังโอเคไหม พัฒนาไม่ใช่การไล่ต้อนตัวเอง ให้ทำมากขึ้นเรื่อยๆ แต่คือการฟังใจตัวเองด้วยว่าไหวหรือไม่ ถ้ารู้สึกเหนื่อยเกินไป อาจถึงเวลาต้องพัก การหยุดพักไม่ใช่การล้มเหลว มันคือวิธีรักษาความยั่งยืน คนที่รู้จักหยุด รู้จักถอย คือคนที่ไปได้ไกล เดินต่อได้อีกนาน เพราะไม่รีบเร่งจนหมดแรง อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับใคร เป้าหมายของเราคือเก่งขึ้นกว่าเมื่อวาน ไม่ใช่เก่งเท่าคนอื่น คนเรามีเส้นทาง มีเวลา มีจังหวะไม่เหมือนกัน เราอาจเดินช้ากว่า แต่มั่นคงกว่า เขาอาจถึงก่อน แต่เราอาจอยู่ได้นานกว่า อย่าเอาชีวิตตัวเองไปตัดสินด้วยเส้นวัดของคนอื่น ใช้ไม้บรรทัดของตัวเอง วัดความก้าวหน้าของตัวเราเอง ไม่มีทางลัดไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง มีแต่ทางเดินที่ต้องก้าวไปทุกวัน เราอาจมีวันที่ถอยหรือวนอยู่กับที่ แต่นั่นก็ยังดีกว่าวันที่เราไม่พยายามเลย ถ้าวันนี้ยังเดินอยู่ นั่นแปลว่ายังไม่แพ้ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแปะ แค่ไม่เลิก เพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จก็เริ่มจากวันธรรมดา เหมือนวันนี้ วันที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าเราจะล้มมากี่ครั้ง หรือเริ่มผิดทางไปแค่ไหน ทุกวันที่ลืมตาขึ้นมา คือโอกาสใหม่อีกครั้ง เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเช้า ไม่มีใครตัดสินเราได้ นอกจากตัวเราเอง ถ้าหัวใจยังอยากพัฒนา แปลว่ามันยังไม่จบ อย่าปล่อยให้อดีตลากเรากลับไปที่เดิม เริ่มใหม่ได้ ตราบใดที่ยังอยากไปต่อ ลองฝึกความอดทนกับสิ่งเล็กๆในชีวิต รอคิวโดยไม่หงุดหงิด เดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ ล้างจานเองบ้าง แม้จะเหนื่อย อย่าเลื่อนงานเล็กๆออกไป สิ่งเล็กๆเหล่านี้มันดูไม่สำคัญ แต่จริงๆแล้วคือการฝึกใจ คนที่เก่งไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด แต่คือคนที่นิ่งได้ในเวลาที่ยากที่สุด ความอดทนไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันฝึกได้ และมันคือพลังสำรองของคนสำเร็จ เวลาทำอะไรได้ดี ไม่ต้องอายที่จะภูมิใจ บางคนชินกับการถ่อมตัว จนลืมให้เครดิตตัวเอง เราไม่ได้หลงตัวเอง แค่ยอมรับว่าฉันพยายามมา การชื่นชมตัวเองเป็นการเติมแบตให้หัวใจ เราจะไม่คอยแต่ให้คนอื่น ยืนยันว่าเรามีค่า เพราะเรารู้ด้วยตัวเองว่าเรามาไกลขนาดไหน ภูมิใจกับก้าวเล็กๆที่ไม่มีใครเห็น เพราะนั่นคือสิ่งที่หล่อหลอมตัวตนของเรา บางทีเราต้องยอมตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิต เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับสิ่งที่สำคัญกว่า ตัดความสัมพันธ์ที่ดูดพลัง ตัดกิจกรรมที่เสียเวลา ตัดความคิดลบที่คอยฉุดเราให้กลับไปที่เดิม การตัดไม่ใช่การเกลียด แต่คือการดูแลตัวเอง คนที่ชัดเจนกับสิ่งที่ต้องตัดมักจะชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองด้วย การพัฒนาตัวเองไม่ได้มีแค่ด้านงานหรือความรู้ เรื่องใจเรื่องนิสัย เรื่องความสัมพันธ์ก็สำคัญ หัดฟังคนอื่นให้มากขึ้น พูดให้น้อยลง หัดขอบคุณ หัดขอโทษให้เป็น คนที่เก่งแต่ขาดน้ำใจ ไม่มีใครอยากเดินด้วยนาน พัฒนาแค่ภายนอกอาจพาเราไปเร็ว แต่พัฒนาจากข้างในต่างหากที่พาเราไปได้ไกล โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่สมดุลไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียว ใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองบ้างในแต่ละวัน ปิดเสียงปิดจอแล้วเปิดใจฟังตัวเอง บางทีคำตอบที่เราตามหามาทั้งวัน มันอยู่ในความเงียบที่เราไม่เคยให้เวลา เวลานิ่งๆ คือช่วงที่ความคิดเรียงตัว และหัวใจได้พักจากเสียงวุ่นวายของโลก อย่ากลัวความเงียบ เพราะนั่นแหละคือเสียงของตัวตน ใครฟังเสียงข้างในได้ชัดจะไม่หลงทิศในโลกข้างนอก ทุกครั้งที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ให้เตือนตัวเองว่าเคยคิดแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ทุกที ไม่มีความรู้สึกไหนค้างอยู่ตลอดไป ความเหนื่อย ความท้อ ความเจ็บ มันมาแล้วก็ไป ใจเราก็เหมือนท้องฟ้า อารมณ์แค่เมฆที่ลอยผ่าน อย่าตัดสินอนาคตจากความรู้สึกชั่วคราว ให้เวลาใจได้พักแล้วลุกขึ้นอีกครั้งเมื่อพร้อม หากคิดอะไรดีๆได้ ให้ลงมือทำทันที เพราะแรงบันดาลใจเป็นของที่หมดอายุเร็วมาก คิดได้วันนี้แต่ถ้าไม่เริ่มทำ พรุ่งนี้จะนิ่งเฉย อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะมันไม่มีวันนั้น บางครั้งเราต้องเริ่มทั้งที่ยังไม่มั่นใจ เพราะความมั่นใจเกิดจากการลงมือ คนที่ลงมือบ่อยจะกล้าตัดสินใจมากขึ้น พัฒนาคือการกล้าทำ ไม่ใช่แค่คิดเก่ง ให้เวลากับความสัมพันธ์ที่ดี คนรอบตัวมีผลกับเรามากกว่าที่คิด แม้จะไม่ใช่ทุกวันแต่ขอให้มีบางวันไว้เติมใจให้กัน โทรหาคนที่หายไป ทักคนที่คิดถึง คำพูดดีๆที่เราพูดให้คนอื่นก็สะท้อนกลับมาที่เรา คนที่ดูแลใจคนอื่นได้ มักดูแลใจตัวเองได้ดีขึ้น การพัฒนาชีวิตไม่ได้แยกจากเรื่องของความรัก เพราะใจที่อิ่มคือใจที่ไปต่อได้ไกล หัดพูดกับตัวเองให้ดีขึ้น หลายคนเก่งกับการให้กำลังใจคนอื่น แต่พูดกับตัวเองแรงเกินไปตอนล้ม แทนที่จะพูดว่าฉันมันแย่ ลองเปลี่ยนเป็นฉันยังไม่ดีพอ แต่จะดีขึ้น คำพูดสร้างโลกภายใน ถ้าเราพูดดีโลกในใจก็อ่อนโยน เวลาทุกข์มันไม่ต้องการคำด่า มันต้องการคำที่โอบกอดตัวเอง อย่าลืมว่าเราคือคนที่อยู่กับตัวเองมากที่สุด พัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้ แต่คือเรื่องของ winai และพฤติกรรมเล็กๆ ใครที่ทำสิ่งดีซ้ำๆได้ทุกวัน ถึงแม้จะเล็กเขาจะเป็นคนที่เก่งแบบยั่งยืน เพราะนิสัยจะกลายเป็นพื้นฐานของชีวิต ฝึกนิสัยใหม่ไม่ง่าย แต่มันเริ่มจากหนึ่งวัน ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ แค่เปลี่ยนให้ต่อเนื่อง จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นชีวิตใหม่ อย่ากลัวที่จะพูดคำว่าไม่รู้ คนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองยังไม่รู้ คือคนที่พร้อมจะเปิดรับความรู้ใหม่ ไม่มีใครรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก การพัฒนาคือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ถือตัว เราจะได้มากกว่าที่คิด คำว่าสอนหน่อยได้ไหม บางทีมันเปิดประตูไปสู่โอกาสใหญ่ ความถ่อมตนไม่ได้ทำให้เราต่ำลง แต่มันยกเราให้สูงขึ้นได้จริง ทุกคนมีวันของตัวเอง อย่ารีบร้อน บางคนใช้เวลา1 ปี บางคนอาจต้องใช้10 ปี แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่เวลา แต่คือไม่เลิกทำ ถ้าเรายังมุ่งมั่น ยังซื่อสัตย์กับเป้าหมาย ถึงจะช้ากว่าคนอื่น ก็ยังไปถึงอยู่ดี อย่ากลัวคำว่าช้า ถ้ามันยังพาเราไปในทางที่ใช่ เร็วไม่สำคัญเท่าทน เพราะสุดท้าย คนที่อยู่ยาวคือคนที่ไม่ยอมถอย เวลารู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย ให้หยิบเป้าหมายขึ้นมาทบทวนอีกครั้ง บางทีที่เราหมดไฟ เพราะเราลืมว่าเราทำไปเพื่ออะไร เป้าหมายที่ชัดเจนจะดึงเรากลับมา เขียนมันติดไว้ตรงหน้ากระจกหรือหน้าจอมือถือก็ได้ แค่เห็นมันทุกวัน ใจก็จะไม่หลุดทาง แรงฮึดไม่ได้มาจากแรงภายนอกเสมอไป แต่มาจากความชัดเจนในใจที่เราย้ำบ่อยๆ อย่าลืมว่าเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร เราจะเหนื่อยจะเบื่อจะหลุดบ้างก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้สมบูรณ์แบบ แต่เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และเติบโต การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เส้นตรง มันมีเลี้ยว มีวน มีหลง แล้วก็กลับมาใหม่ ขอแค่ไม่หยุดเดิน แม้จะหลงทางบ้าง ก็ยังมีโอกาสเจอทาง ชีวิตมันไม่ต้องเร็ว ขอแค่ไม่เลิกหวัง พัฒนาตัวเองด้วยความรักไม่ใช่ความเกลียด อย่าบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ดีพอต้องเปลี่ยน แต่ให้พูดว่าฉันรักตัวเองมากพอที่จะอยากดีขึ้น ความรักทำให้เราดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยน มันคือพลังที่ไม่เผาใจ ไม่เร่งไม่โกรธ คนที่เปลี่ยนเพราะรักตัวเองจะเปลี่ยนได้นานกว่า เพราะเขาไม่พยายามฝืน แต่เขาเลือกที่จะเติบโต และไม่ว่าเส้นทางไหน ความรักคือรากฐานที่ดีที่สุด เก่งได้โดยไม่ต้องเหมือนใคร เราไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง ถ้าเราเขียนเก่ง ไม่ต้องเข้าสังคมเก่ง ถ้าเราฟังเก่ง ความเก่งมีหลายแบบ และโลกต้องการหลากหลาย อย่าตีกรอบตัวเองด้วยมาตรฐานคนอื่น เก่งของคุณอาจไม่เหมือนเก่งของเขา แต่มันไม่ได้ทำให้คุณด้อยกว่าใคร ความเป็นตัวเองที่ดีที่สุดก็คือความเก่งในแบบของคุณเอง หัดขอบคุณทุกสิ่งในแต่ละวัน แม้แต่เรื่องเล็กที่สุด เช่นมีมือไว้เขียน มีตาไว้อ่าน คนที่เห็นคุณค่าในปัจจุบันจะมีพลังในการสร้างอนาคต การขอบคุณทำให้ใจเรานุ่ม และไม่หลงลืมว่าเราโชคดีแค่ไหน เมื่อใจอ่อนโยนกับสิ่งที่มีอยู่ เราจะไม่ฟุ้ง ไม่ท้อ และไม่วิ่งตามของที่ไม่มี เพราะเรามีราก มีฐาน มีแรงที่จะไปต่อ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนด้วยเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ แต่มันเปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆที่เราทำซ้ำ วันนี้อ่านหนึ่งหน้า พรุ่งนี้ออกกำลังกาย10 นาที วันถัดไปพูดดีกับตัวเองสักหนึ่งประโยค ต่อไปไม่กี่เดือน คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจากภายนอก คุณคือแรงบันดาลใจของตัวเองได้ แค่เชื่อแล้วลงมือ นั่นแหละจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ขอบคุณที่อยู่กับเราจนถึงตรงนี้ หวังว่าความคิดนี้จะพาใจคุณเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นอีกนิด อย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุด ทุกวันที่คุณเลือกพัฒนา คือวันที่คุณกำลังพิชิตชีวิตตัวเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ไม่เลิกเดินก็พอ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ดูแลใจตัวเองให้ดี แล้วก้าวต่อไปอย่างมั่นคง